สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามกอล์ฟละไมพันนีนะครับ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆได้ดู อี พี แรกของผมเนี่ยก็ยังจำกันได้ว่าผมได้มีโอกาสได้ไปลอง เอ่อ New Titleist T ร้อยตัวใหม่นะครับ ที่ National Fitting Center นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Titleist T ร้อยตัวใหม่แล้วครับ นี่ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น เอ่อ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทดลองกันนะครับว่า เหล็ก Titleist ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาทดลองในสนามจริง ลูกจริง แล้วก็มีเครื่อง launch monitor ด้วยนะครับ ที่ระดับโลกเขาใช้กัน จะได้เห็นค่าที่ชัดเจนกันไปเลยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ แขกรับเชิญของผมนะครับ วันนี้ กำลัง นั่งเล่น อาร์ โอ วี อยู่นะครับ โอ้โห ใส่แรงครับ โอ้โหโปรภูมิ โปรภูมิพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับ
เดี๋ยวดูแลดูแลหน่อยนะครับ มา ตั้งเครื่องให้หน่อยนะครับผม
ทำกันอย่างเงี้ย กำลังเลย
กำลังขับเคี่ยวครับ กำลังตีป้อมอยู่นะครับ ครับ นี่มา unbox กันกลางสนามเลยนะครับ ไปดูครับโฉมหน้า T ร้อยที่ผม fitting มาแล้วจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย มาแล้ว โอ้โห นี่ นี่ วันนั้นที่ผมไป fitting ก็ได้ตัวนี้นะครับ T ร้อยกับก้าน Dynamic Go หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ซูมหน่อยได้ไหมครับ ซูมหน่อยได้ไหมครับ เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูฮะ แจ่มไหมฮะ
สวย
แตกต่างไหมครับ อ้าวพี่แจ็คสวัสดีครับ
ต่างเยอะรุ่นนี้ดีขึ้นเยอะ
ต่างเยอะไหม เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวมาดูเทียบรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะฮะ นี่ ดูความแตกต่างนะครับ
อันขวาเงากว่าเยอะ
ก็จะมี <laughs> หลังจากการใช้งานนะ
ตัวลงตัวเลขชัด
มันก็จะเป็นงั้น อุ้ยไม่ใช่โปรภูมิ นี่ก็ด้านหลังเขาทำ finishing แบบเต็มๆมาเห็นไหม
อันนี้มันก็เคยเป็น
สวย อ๋อ มันเคยเต็ม
มันก็เคยเป็นแบบเงาเงา
<laughs> อ๋อ อืม แล้วก็อันนี้แตกต่างก็คือนี่ top เอ่อ sole มันจะแบบบางกว่า
เห็นว่าตัวเลขเขาลงสีเต็มเลยนะ
<laughs> ไม่ได้อะไรจาก ไม่ได้อะไรจากแขกรับเชิญเลย
<laughs>
<laughs> นะคือโซนตัวเนี้ยมันจะมันจะดูแคบกว่า ดูแบบเฉียบกว่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ top line เนี่ย ด้านบนเนี่ยฮะดูนะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าแบบมันจะเหมือน blade อะแบบค่อนข้างบางกว่าเยอะเลย ไป
แต่ตีง่ายเหมือนเดิม
ครับ เดี๋ยวไปลองกัน <laughs> ว่าจะเป็นยังไง ไป ลุย เช้าๆนะครับ บรรยากาศดีมาก ลำไพพันนีฮะ มา test กันในสนามจริง ลูกกอล์ฟแกะกล่องไปเลย เหล็กใหม่ ลูกกอล์ฟใหม่ฮะมาซ้อมกับโปรภูมินะครับ โปรภูมิก็มาปรับวงครับ นี่ฮะ
ไม่เหมือนเนาะ
Launch Monitor ตัวนี้แหละครับ
เอ้ยอย่า
วันนี้ที่เราจะทดลองกับ
ไม่ขึ้น
เหล็กเรานะครับผม
เฮ้ย เบามากเฮ้ยโอเคนะ แต่ โอ บี
นี่ฮะ เดี๋ยวมา test เหล็กเก้ากับเหล็กเจ็ดก่อน เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย นี่ฮะ มาแล้วฮะ เราจะ test ก่อนอย่างละสามลูก เก่าสามใหม่สามนะฮะเหล็กเก้าครับเหล็กเก้าตัวเก่าก่อน carry หนึ่งสามเก้า spin ห้าพัน
เพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่น
เออ น่าจะเพิ่งตื่น เดี๋ยว warm warm อีกสักหน่อย
ตาม
แล้วก็เดี๋ยวไปลองครับ เหล็กเก้าอันใหม่ครับ spin มันเยอะกว่าเยอะเลยอ่ะ spin มากกว่าเดิมอ่ะ
ร่องมันใหม่ไหม
เกี่ยวไหม
ไม่รู้อันนี้ไม่น่านะพี่
สูงกว่าเดิมอ่ะเนาะใช่ป่ะ
อันเนี้ยแรงขึ้น ผมว่านะมันเป็น
spin spin โดดจาก หกพันห้าเป็นแปดพันเจ็ด
อุ้ย
จริงๆ
จริงเหรอ พลังของใหม่เปล่า
เฮ้ย แล้วก็ carry มากขึ้นสองหลา เนี่ยลูกนี้ carry หนึ่งสามเก้าเท่ากันนะ แต่ว่า spin อะมันโดดไป เก้าพันเจ็ดเลยอะ
แต่ว่ามันจะตกหยุดมากขึ้น
เกี่ยวไหม ยังยังไม่รู้อาจจะต้องอาจจะต้อง
ซื้อ
warm อยู่ เดี๋ยวไปต่อเหล็กเจ็ด ไปครับ ทีร้อยอันเก่านะครับ carry หนึ่งหกหก ธรรมดาพี่ตี carry ประมาณหนึ่งเจ็ดศูนย์นะ
อืม
หรือว่าวันนี้ยังไม่ warm
ยัง อันนี้ประมาณเพิ่งตีกันเนี่ยพี่
เพิ่งตื่นใช่ไหม
ใช่เพิ่งได้ตี
นี่ perfect shot แล้วนะ หลังลูกหน่อยๆ หนึ่งหกหนึ่ง
มันจะ perfect ยังไง
อันนี้อันใหม่แล้ว พลังบ้าเหอ
ของใหม่อย่างเงี้ย ดีเสมอ แต่ใบข้างหลังมันสวยนะ
ใช่ บางเชียบเลยอ่ะ เนี่ยคือบอลบอลมันโด่งกว่า บอลมันโด่งกว่าอันเก่า ระยะใกล้เคียงนะ แต่ spin อะ อันใหม่เหมือนจะ spin เยอะกว่า ยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปลองในรอบจริงๆเลยว่าเป็นยังไง ไปครับ ออกเดินทางตามหารักแท้ของเรา
กอล์ฟเกลื่อนสนาม โอวีซ้ายโอวีขวาไปหมด
เอ่อต้องขอขอบคุณโปรแจ็คนะครับ แห่งสนามกอล์ฟลำไพพันนีนะครับ ที่ให้พวกเราได้ซ้อมกันจน เกลื่อน
ที่ลำไพมีรถกอล์ฟนะฮะ
เกลื่อน มีไหม
มีครับมีมาออกรอบได้
อันนี้ไงที่นั่งอยู่นะครับ
มีถนนด้วยเห็นไหมไม่ได้ขับรถแบบ
อ่าอ่านี่ดูมีถนนนะครับผมพัฒนาแล้วครับลำไพของเรา
มีหลุม มีหลุม
นะฮะ ใครอยากมาเที่ยวจันทบุรีนะครับ
แต่ว่ามีกิ่งไม้นะ
ก็ มาลองได้ครับลำไพพันนีนะครับ ครับส่วนโปรภูมิก็วันนี้มา test drive นะครับ
สวิงใหม่
test drive สวิงใหม่นะครับ
ได้ feel มาเมื่อคืน
อืม ดีจัดเลย
ดีนะ แต่มันออกแรงไม่ค่อยได้อะแต่ว่าไม้ไม่ได้เบานะ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงหลุมสามลำไพพันนีนะครับ ธรรมดาหลุมนี้นะผมตีเหล็กเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันว่าเหล็กใหม่กับเหล็กเก่าเนี่ยค่า carry กับ spin rate มันจะต่างกันขนาดไหน สวยเลยอ่ะโปรภูมิลูกแรกอันเนี้ยหนึ่งหกห้า
เอออันเนี้ยสวย
หนึ่งหกเก้า spin rate อันเนี้ยอันเก่าผมจะอยู่ประมาณหกพันสี่ หกพันห้า ผมจะลอง test เหล็กใหม่ดู ทีร้อยตัวใหม่ดูว่า จาก spin หกพันสามจะเป็นเท่าไหร่ จากตอนแรกที่ test มามันมากกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โหลูกนี้ผมบางจัดเลยอะลูกนี้ออก top จัดเลยอะเฮ้ยแต่ระยะดีนะ spin เท่าเดิม spin หกพันเจ็ดวัดอะไรไม่ได้เลยฮะ ขอทีขอเช็ควัดอะไรไม่ได้เลยลูกแรกบางลูกสอง top อีอ่ะขออีกทีขออีกที
อืม สวยจัดลูกเนี้ยโคตรไกลพี่
ระยะได้ ระยะได้ spin อยู่ราวๆหกพันเก้าอันแรกหกพันหก
<laughs> ผมว่าคลิปอันหลุมเนี้ยทิ้งดีฝ่า
ไป
นี่คือพยายามตีให้โดนข้างล่างข้างบน แต่คือไม้เปิดจัด
นี่ก็มา test เหล็กแปดนะ ระยะผมตีเหล็กแปด carry ประมาณร้อยห้าสิบห้าเดี๋ยวดูกัน อันเก่าก่อน อันเก่าลูกนี้ carry ร้อยห้าสิบเจ็ด spin rate เจ็ดพันสาม เดี๋ยวดูอันใหม่ สลับกันไปเลย ผมตี carry น้อยกว่าสองหลา แต่ spin เนี่ยมากกว่าถึง หนึ่งพัน เลยนะครับ ครับเหล็กใหม่นะครับที่ลองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะ เหมือน spin จะมากกว่าเดิมนิดนึงฮะ แล้วก็เรื่องระยะเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน อาจจะเป็นเพราะว่า shape มันดูบางลงเลยทำให้แบบ spin เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทดสอบครั้งสุดท้ายครับ เรามาอยู่ที่เหล็กแปดทีร้อยอันเก่านะฮะ ดูว่าเป็นยังไง อันเก่าอ่ะ carry ร้อยห้าสิบแปด spin rate เจ็ดพัน เจ็ดพันเก้า อันเก่าอีกแล้วช็อตหนึ่ง Carry หนึ่งร้อยห้าสิบหก spin rate แปดพัน เออจริงๆอันเก่าก็ใช้ได้นะ อ่ะเดี๋ยวลองอันใหม่ เหล็กแปดทีร้อยตัวใหม่ Carry หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ spin ประมาณแปดพัน มันค่อนข้างใกล้เคียงเนาะ ไม่ดี เอาใหม่
<laughs> นี่ mulligan โดยเร็ว
Carry หนึ่งห้าสามนะครับ แล้วก็ spin แปดพันหนึ่งเลยลูกนี้ spin ค่อนข้างสูง โอ้โห spin ไปแปดพันหกเลยครับ
อืม
carry หนึ่งห้าสอง
ครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ลองเหล็ก ที ร้อยตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สิ่งที่แตกต่างกันเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ spin นะครับที่มันมีมากขึ้น เพราะว่าใบเหล็กมันมีความ บางมากกว่าเดิมนะครับทำให้เข้าลูกเนี่ยง่ายขึ้นไม่ว่าจะตีในลายที่มันแบบ ยากๆอะไรแบบนี้ครับ จะเข้าลูกได้ง่ายขึ้นเลย ทำให้สปินค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
ครับ ในส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปซัดต่อนะครับ เอ่อขอบคุณโปรภูมิด้วยนะครับ ที่มาช่วยตั้งคงตั้งเครื่องให้ผมวันนี้นะครับจะได้
ไม่คิดตังค์
อ้าวไม่คิดตังค์สองพันห้าอ๋อคิดตังค์โปรภูมิคิดตังค์ฮะโอ้โหดูดิเขี้ยวจัดแต่คนเนี้ย
คิดตังค์ ช่วงนี้ไม่มีตังค์
ฮะอะไรนะ
ช่วงนี้ไม่มีตังค์
เฮ้ย อย่าไปพูดดังเดี๋ยวเขารู้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย